สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวคิว Channel นะครับนี่ก็มาหน้านะครับ ดูดเขานะครับ รถเกี่ยวเขามานะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ มือว่านมือก่อนผมก็มาต้อมเขานะครับ ต้อมเขาให้รถมาเกี่ยวทารถเกี่ยวสามมือครับ กลัวสิได้ นี่ครับ เกี่ยวฟังนั่น อ้ายเคยเอารถสิบล้อมาใส่นะครับ มาเบิ่งเพิ่นเกี่ยวเขานะครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก่อนนะครับ นี่รถปั่นก็ดูดไปเรื่อยนะครับ ผมก็มาขนเขาครับ นี่ครับ ไฮ่หนึ่ง แต่ขั้น นับเป็นพื้นที่ก็ไร่สองไร่พุ่นแหละครับไฮ่นี่ นี่ครับใส่ล้อยูครับพูนกองเต็ม มัดก็ยังมัดบ่แล้วนะครับ น่าจะดึกใส่รถบ่ครับเบิ่งทรงบ่นั้นก็ได้ฟาดเอานะครับ บรรยากาศ ครับพี่น้องอันนี้ก็ใกล้สิแล้วนะครับ ได้หลายเติบแล้ว เหลืออยู่เท่านี้แหละครับ ก็เขาที่ไปค้นมานะครับ ที่ว่าไปเกี่ยวจาก อี พี ที่แล้ว ได้ประมาณนี้แหละครับ เขา ไฮ่หนึ่งเต็มเต็มเลยไฮ่นั่นแล้วก็ซุ่มห่างๆแหละครับ ก็ได้ประมาณนี้ อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเทิงเบิ่งเทิงรถสิบล้อนะครับ ว่าเฮาขนเขาจั่งใดนะครับก็สิประมาณนี้นะครับก็เอาใส่ด่างไว้มัดด่าง เป็นโฮงสิไว้นะครับยามนั้นมาก็ ทางเพิ่นก็ต่อ รางมาใส่เลยนะครับ บรรยากาศเทิงรถสิบล้อครับ บรรยากาศสระนาสระปลา มื้อเช้าก็เฮ็ดทางหลุมนะครับ กองข้าว ครับเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งนะครับ ตอนที่ว่ารถเพิ่นเอามาเอาข้าวมาเทนะครับ ประมาณนี้ก่อนครับ มาแล้วครับบัดนี้ เบิดแล้วนะครับ บาดนี้ เหลือไร่สุดท้าย ตุ้มหนึ่งก็สิประมาณนี้แหละครับ ซุมนี้สิเป็นข้าวเหนียวนะครับ อันนี้ก็ข้าวเหนียวครับ แล้วแล้วน่าจะเอาขึ้นเทิงรถสิบล้อไปปั่นนะครับนี่ซุมนี้ เพิ่นก็ไปต่อแล้วครับบาดนี้ ไร่สุดท้าย เดี๋ยวพาไปเบิ่งตั๊กแตนอยู่กองข้าวนะครับ นี่นะครับตั๊กแตน อืม นี่ครับ ก็มีหลายนะครับ นี่จักแมงนั่นแมงนี่ นี่ครับตัวใหญ่ก็มี ตุ้มน้อยนี่ รถน้อยนี่บ่รู้ว่าจักสอบนะครับ ตุ้มหนึ่ง แต่ว่าปีที่แล้วใช้รถใหญ่นะครับ ปีที่แล้วใช้รถใหญ่มันก็เพิ่นว่าตุ้มหนึ่งได้ห้าสิบสอบนะครับ สอบแบบอาหารนะครับ บ่แม่นสอบใหญ่ สอบอาหารได้ห้าสิบสอบ อันนี้ก็หว่างสี่สิบแล้วมั้งครับ หลายหลายนะครับตั๊กแตน บินทวนทวนละ ปีที่แล้วก็เก็บไปทอดอยู่ครับ พอได้แซ่บกับแกล้มอยู่นะครับ เอาประมาณนี้ครับ แล้วเบิดแล้ว นี่ก็ปั่นข้าวต่อเลยนะครับ ดูดข้าวทั้งปั่นข้าว ครับ ไฮ่นั่นก็แล้วแล้วนะครับ เบิดแล้วบาดนี้
ย่างเอาแล้วบัดเนี่ย
อี พี ต่อไปปั่นข้าวครับ ก็ คลิปนี้ก็พอแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ช่องบ่าวคิว Channel หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ